เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ ยี่สิบสี่ ข้อใดเป็นจุดประสงค์ของผู้เขียนข้อความต่อไปนี้ จังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมขับเคลื่อนนโยบายอย่างต่อเนื่องในการดำเนินงานจังหวัดไอโอดีนยั่งยืนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ โดยเน้นการป้องกันภาวะปัญญาอ่อนและพิการ ปัจจุบันจังหวัดมหาสารคามได้รับการรับรองเป็นจังหวัดไอโอดีนหนึ่งในเจ็ดจังหวัดของประเทศ คำ keyword ที่สำคัญของข้อความคือ จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และในปัจจุบันเนี่ยได้รับการรับรองให้เป็นหนึ่งในเจ็ดจังหวัดของประเทศ ช้อยส์ข้อที่หนึ่ง อธิบายสาเหตุที่ทารกอาจมีความพิการทางสมอง ไม่มีการอธิบายสาเหตุอะไรในข้อความเลย ข้อที่สอง สรุปผลการดำเนินกิจกรรมของจังหวัดมหาสารคาม อันนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่พี่ไฮไลท์ก็คือ จัดมาอย่างต่อเนื่อง แล้วส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยติดหนึ่งในเจ็ดของประเทศ พอที่จะเข้าใจได้ว่าสิ่งนี้คือผลการดำเนินกิจกรรม ต่อมาข้อที่สาม ชี้แจงโทษของการรับประทานอาหารที่ไม่มีสารไอโอดีน ไม่ได้มีการชี้แจงโทษ ข้อที่สี่ ส่งเสริมการดูแลสุขภาพของประชาชนในจังหวัดมหาสารคาม คำว่าดูแลสุขภาพเนี่ยกว้างเกินไป พอเน้นแค่เรื่องไอโอดีน ข้อที่ห้า เสนอแนะให้หญิงมีครรภ์รับประทานอาหารที่พัฒนาสมองทารก พัฒนาสมองทารก ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ได้เสนอแนะให้หญิงมีครรภ์รับประทาน อาจจะมีการพูดแต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโครงการ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แคบเกินไปเหมือนกัน ข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าเป็นข้อที่สอง สรุปผลการดำเนินกิจกรรมของจังหวัดมหาสารคาม สรุปการทำโจทย์ข้อนี้ จุดประสงค์ของผู้เขียน อ่าน แล้วหาคำสำคัญ เช่น จัดมาอย่างต่อเนื่อง และในปัจจุบันก็ได้รับการรับรอง ทำให้รู้ว่าจุดประสงค์ของผู้เขียนคือเพื่อสรุปผลการดำเนินกิจกรรมที่จัดขึ้น
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน